เด็กมีใช้ของมีคม นึกว่าดูละครจักรๆวงศ์ๆขว้างกรรไกรเลยจ้าฟึบ
นี่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเลยนะ
เกิดขึ้นที่ประเทศไทย
ครับอันนี้ก็
ที่บุรีรัมย์พี่อัน
บุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ เด็กชายคนหนึ่งอะเด็กชายอายุ4 ขวบเนี่ยเป็นหลานในหมู่บ้านเดียวกัน คือเขากำลังนั่งเล่นกรรไกรอยู่ แล้วก็จริงๆมีผู้ปกครองดูแลแหละ แต่เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเด็กจะเล่นกรรไกรหรืออะไร เพราะเห็นว่าเล่นอยู่คนเดียว
แต่จริงๆให้4 ขวบเล่นกรรไกรก็ไม่ใช่เรื่องนะ
4 ขวบเล่นใช่ไงแต่ว่าอันนี้ฟังแล้วแอบตกใจเหมือนกันว่า4 ขวบแล้วบอกเล่นคนเดียวแต่ปล่อยให้เล่นกรรไกรคือ ต่อให้ไม่ไปโดนใครนะ เราเองเราก็ห่วงว่าจะ
นิ้วจะหายเอาสิ
ใช่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็นั่งเล่นกับน้องเขาแล้วก็หลานสาวเนี่ยเดินเข้ามา ก็บอกว่าเนี่ยให้ออกไปห่างๆกลัวแบบว่า เศษเหล็กอ่ะหลานสาวเขากำลังทำเรื่องการตัดเหล็กอยู่อะไรเงี้ยกลัวเศษเหล็กอ่ะจะไปกระเด็นโดนอะไรเงี้ย เล่นไปเล่นมาไม่นาน เด็กก็ ปากรรไกรอะพี่อั๋นเหมือนอารมณ์แบบดูเขาบอกเขาดูละครจักรๆวงศ์ๆปากรรไกรฟึบ
ปักหัวครับ
ปักลงไป กลางหัวจ้า
เด็ก4 ขวบ คือเขาไม่มีเจตนาหรอก
เขาไม่มีเจตนาเลย อันนี้พูดเลยเป็นการเล่น
แล้วรู้ไหมว่าปักเนี่ยไม่ได้ปักธรรมดานะครับปักลึกลงไปในหัว เขาบอกว่าลึกเท่าไหร่นะ1 นิ้ว
ใช่
1 นิ้วนี่เยอะมากนะหนิง
เยอะมาก แล้วก็ถ้าปักลงไปเสร็จใช่ป่ะ คนที่เขาอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาบอกเขาพยายามจะดึงออกแต่มันดึงไม่ออกจริงๆไม่ถ้าดึงเนี่ยนะเลือดมันจะพุ่งหนิงว่าเรื่องมันจะยิ่งใหญ่เวลาที่แบบเราโดนอุบัติเหตุอะไรใดๆแล้วมันปักคาอยู่อย่างนั้นอ่ะ
พี่ว่าไม่ควรดึงนะ ถูกต้อง
อันนี้บอกเลยนะว่าห้ามดึงเลย เพราะว่ามันจะเสี่ยงมากต่อการที่ระหว่างที่เราจะเดินทางไปโรงพยาบาลแล้วถ้าเสียเลือดอ่ะจนหมดตัวอันเนี้ยน่ากลัว
สุดท้ายยังไงนะสุดท้ายปลอดภัยไหมฮะ
นะ สุดท้ายปลอดภัยพี่ตอนนี้ปลอดภัยแต่ก็ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะ ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ แล้วก็ต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ซึ่งแบบว่าเขาจะมีเครื่องมือที่ดีกว่า ในโรงพยาบาลที่เอาไปส่งตอนแรกนะคะ
Green Morning Show.